เปิดประวัติสาเหตุพระธาตุพนมล้ม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 หรือเมื่อ 41 ปีก่อน ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญคนทั้งสองฝั่งโขง เมื่อพระธาตุพนมที่ตั้งตระหง่านเป็นที่สักการะของพี่น้องไทยลาว มาเป็นเวลากว่า 2,500 ปี ได้ล้มถล่มลงมาทั้งองค์ เผยให้เห็นของมีค่าที่บรรจุอยู่ภายใน รวมทั้งพระอุรังคธาตุ หรืออัฐิส่วนพระอุระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธรูปทองคำสององค์ หนัก 4.7 กิโลกรัม และ 18 กิโลกรัม บรรจุอยู่ภายใน ในตำนานกล่าวไว้ว่า องค์พระธาตุพนมสร้างครั้งแรกในราวพุทธศักราช 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ใช้ดินดิบก่อขึ้นเป็นรูปเตาสี่เหลี่ยม แล้วเผาให้สุก กว้างด้านละ2 วา สูง2 วา ข้างในเป็นโพรง มีประตูปิดทั้งสี่ด้าน เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุที่พระมหากัสสปะเถระนำมาจากประเทศอินเดียเข้าบรรจุไว้ ต่อมาได้สร้างครอบอีกหลายชั้นในแต่ละสมัย บางก็สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 11 หรือ 12 สมัยทวารวดี มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ประดับลวดลายวิจิตร ประณีตทั้งองค์ มีความหมายทางพระพุทธศาสนา สูงจากพื้นดิน 53 เมตร ฉัตรทองคำ สูง 4 เมตร รวมเป็น 57 เมตร ประดิษฐานอยู่ห่างแม่น้ำโขงประมาณ 500 เมตร ปัจจุบันอยู่ในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตลอดระยะเวลาหลายยุคที่ผ่านมา มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมมาตลอด บางครั้งก็บูรณะโดยการต่อยอด แต่ไม่มีการเสริมสร้างส่วนฐานแต่อย่างใด ทำให้ฐานส่วนล่างต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการบูรณะเมื่อพุทธศักราช 2483 ถึง 2484 ได้มีการทำรูระบายอากาศรอบด้านในส่วนยอด รูนี้ทำให้ฝนไหลเข้าได้ แต่ไม่มีทางระบายน้ำออก องค์พระธาตุจึงกลายสภาพเป็นที่เก็บน้ำที่ค่อยๆซึมชุ่มอิฐภายในให้เปื่อยยุ่ย เมื่อเกิดแผ่นดินไหวในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2518 ได้เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ขึ้นหลายจุด แล้วลามจากรอยปริด้านบนลงมายังฐาน ทำให้องค์พระธาตุเริ่มเอียงจากแกนเดิม ต่อมาเมื่อล่วงเข้าฤดูฝนในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม มีฝนตกหนักเกือบทุกวัน ทั้งยังมีลมแรง รอยร้าวก็เริ่มแยกออกกว้างขึ้น ในตอนเช้าวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 ผนังปูนลวดลายพระธาตุด้านตะวันออก ได้กระเทาะหลุดร่วงลงมาทั้งแผ่น และยังร่วงมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นรอยแตกขยายกว้าง จนถึงเวลาเย็น เห็นรอยลึกเข้าไปในฐาน และเมื่ออิฐหลุดร่วงจะได้ยินเสียงคลืดคลาดออกมาจากภายในฐานพระธาตุเป็นระยะระยะ คนที่เฝ้าดูอยู่ก็ใจระทึก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ จนกระทั่งเห็นได้ชัดว่า องค์พระธาตุเอียงไปทางทิศตะวันออก ในเวลา 19:38 น.องค์พระธาตุพนมก็ล้มลงทั้งองค์ ทับสิ่งก่อสร้างในบริเวณนั้น เช่นหอพระ ศาลาการเปรียญ และพระวิหารหอพระแก้ว พังราบไปด้วย เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้ทำการรื้อถอน และขนย้ายซากปรักหักพังขององค์พระธาตุออก พบสิ่งล้ำค่ามากมาย รวมทั้งพระอุรังคธาตุ 8 องค์ บรรจุอยู่ในผอบแก้ว ซึ่งมีสันฐานคล้ายรูปหัวใจ สูง 2.1 เซนติเมตร หุ้มด้วยทอง มีช่องเจาะ4ด้าน มีฝาทองคำปิดสนิท ภายในผอบมีน้ำมันจันทร์หล่อเลี้ยงอยู่ ในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 ได้มีพิธีสมโภชพระอุรังคธาตุ 7 วัน 7 คืน ในงานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จทรงเป็นประธานในพิธี และสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ จนวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2519 บริษัทอิตาเลียนไทย ได้เริ่มขุดหลุมเข็มรากพระธาตุพนมองค์ใหม่ และได้ทำพิธีลงเข็มในวันที่ 28 พฤษภาคม โดยสร้างครอบฐานพระธาตุพนมองค์เดิม ซึ่งยังเหลืออยู่ประมาณ 6 เมตรเศษ คราวนี้สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้างในกลวงเป็นโพรง มีคานยึด 5 แห่ง มีกลุ่สำหรับบรรจุพระอุรังคธาตุ 1 กลุ่ และกลุ่สำหรับบรรจุสิ่งของที่พบเมื่อพระธาตุทลายลงมาอีก 8 กลุ่ เมื่อสร้างโครงพระธาตุด้วยคอนกรีตแล้วเสร็จ จึงทำการตกแต่งลวดลาย อิฐลวดลายเก่าที่คัดเลือกไว้ ไม่สามารถนำไปประติดประต่อได้ทั้งหมด เพราะพระธาตุพนมองค์ใหม่เล็กกว่าองค์เก่า คือที่ช่วงล่าง เล็กกว่าองค์เดิม ด้านละประมาณ 5 เซนติเมตร อีกทั้งอิฐลวดลายชำรุดเสียหายไปมาก แต่ที่เหลืออยู่ก็พอเป็นข้อมูลในการศึกษาได้ ในพุทธศักราช 2525 หลังจากลงมือสร้างพระธาตุพนมมา 3 ปีเศษ ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์ มีฐานกว้างด้านละ 12.33 เมตร สูง 53.60 เมตร เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูง และดูสง่างามเหมือนองค์เดิม นอกจากบรรจุพระอุรังคธาตุและพระบรมสารีริกธาตุไว้แล้ว ยังบรรจุของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น ส่วนฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุมีน้ำหนักถึง 110 กิโลกรัม ซากอิฐปูนของพระธาตุเก่าที่ล้มลงนั้น ทางวัดได้ขนไปเก็บไว้ที่เกาะกลางสระน้ำหน้าวัด โดยสร้างสถูปบรรจุอย่างสวยงาม วันที่ 21-23 มีนาคม พุทธศักราช 2522 รัฐบาลได้จัดพระราชพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จเป็นประธานในพิธีในวันแรก วันที่ 2 สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานยกฉัตรพระธาตุ ในวันที่ 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงบรรจุพระอุรังคธาตุ พระธาตุพนม ปูชนียวัตถุอายุกว่า 2,500 ปี ที่ล้มทลายลงด้วยกาลเวลา ก็กลับฟื้นคืนขึ้นเสียดฟ้าอีกครั้ง และเป็นที่ยึดมั่นศรัทธาทางศาสนาของประชาชนสองฝั่งโขงอย่างยั่งยืนตลอดไป ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา